กำลังกายด้วยกันเด้ออีกวันหนึ่งจะออกกําลังกายด้วยกันเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะอีกวันหนึ่งจะเ,เพื่อนๆจามาๆมา,มาเรียมน้ำก่อนวอร์มอัพเรียบร้อยแล้วจ้ะเมื่อก,กี้แฟนแฟนเขาเอ่อ ประชุมอยู่เนาะแล้วก็เลยมามาตรงนี้ไม่ได้ตอนนี้มาได้แล้วจ้ะมามาวอร์มอัพไป30ิบกว่านา,าทีแล้ววอร์มอัพอีกมุมหนึง่งแต่ว่าตรงนั้นมันแค่มันถ่ายไม่ได้มาเื่อนๆอนเพื่อสุขภาพเปิจัะ แบบนี้แบบหนักเลยนะเพื่อนๆขนาดแป๊บเดียวแบบคอแห้งเลยอ่ะกินน้ำก่อนขนาดแป๊บเดียวคอแห้งอ่ะเพื่อสุขภาพเพื่อสุขภาพแล้วเหนื่อยก็ต้องทนเพื่อน โอ้มีพี่น้องเข้ามาไหมสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเหนือหน่อยๆสองวันล้ไม่ได้ไปยิมเพื่อนๆก็เลยต้องทำตรงนี้ ไม่เยอะน,นะเพราะว่าเราเราวอร์มอัพไปเกือบชั่วโมงเลยละวอร์มอัพเยอะมากยน,นะ ไม่ต้องหนะักแต่ว่าโอ้เลือไม่น่าเลยเขาบอกว่า กำลังกายทุกอย่างบวยไทยสุดๆไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเยอะแต่ว่าเหนื่อยหัวใจเต้นตุบๆๆเลยหัวใจเต้นตึบๆเลยเพื่อ चाहते तो सुच

ชาเสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเคยอุบลสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะที่แวะมาขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณทุกคนเลยนะที่มาเป็นกำลังใจ พื่อนอกกันนี้ดีล่ะมันได้ทุกส่วนทั้งหัวใจเต้นแรงให้หัวใจแข็งแรงด้วยเห็นด้วย แค่น okay, oh, so ี้ก็อู้สุดยอดแล้วจ้ะ ให้ร่างกายแข็งแรงนะเพื่อนๆคืออาจจะไม่เป๊ะกับการตีการต่อยการเตะเนาะแต่ว่าคนละเราแค่ดูเขาทำนะจ๊ะแต่ถ้าจะให้ถูกต้องก็ก็ต้องมีครูนะจ๊ะ 我妈。<up. S 2> okay. เกือบสองร้อยกิโลเพื่อนๆร้อยห้าสิบเพื่อนอะไรนี่แหละเบาๆนะคะวันนี้เบาๆเพราะว่าวอร์มอัพเกือบชั่วโมง สวัสดีค่ะขอบคุณนะคะที่แวะมาขอบคุณมากมากค่ะขอบคุณที่เป็นกำลังใจสาวทิรีนะจ๊นนะจ๊าเขามากเคอมเมนต์ไว้เรื่อพี่น้องคอมเมนต์ไว้ได้นะ อไอผมร่วงแล้วตกลงมาแลวมัดมัดได้มันก็หลุด ตกแล้วที่มัดผมตกล้ว

ถ้าแฟลงมาประชุมต่อก็จะลงไล้เลยนะคะเพื่อนๆ้า đang cốc cốc rồi, đang cóc rồi, hài rồi, đang cóc rồi ạ. Ồ. Wow. Wow, wow. Nười, người nữa từ này อยากเปิดเพลงใส่อยู่พี่น้องจักจะเอาเพลงอย่างใส่พรเอาเพลงใส่เราบอกว่า,าบ้านฟ้านะบอกว่า,าคุณมีสิทธ์ใส่เพลงที่มีลิขสิทธิ์แล้ววะสันบัดพ่อฮะใส่ไปอันมือเจ้าไปเห็นพี่น้องจา้าเพลงลิขสิทธิ์วาสันเจ้าของเพลงอขอแบ่งรายได้วะสัน อุ้ยข่อยแหงไล่ไดหลายครับคิละศูนยนยอะไรนะศูนเซนน่ะเอาแม่มาแบงเอาแม่แบงเอาแม่ศูนย์จุดนนย์เซนน่ะเฮ้ยมาขอแบงไล่ได้ปะสันเราเอาเอามาให้ใหยังก็ว่าคุณมีสิทธิ์ใช้เพลงฤิก์กสิทธิ์ละสันอู้ โกหกโกหกมากมากเลยุคงพอ,อแล้วแหละเพื่อนๆรู้สึกว่าวันนี้นานเกินละชั่วโม,มงกว่าละเราเริ่มตั้งแต่10บโมง ตั้งแต่1ิบโมงนะตอนนี้คือเท่าไหร่แล้วบ้านเราเดี๋ยวนะเพื่อนเพ่อนออชั่วโมงบ้านนี้ตอนนี้11บเอ็ดโมงจะจะสิบสอโมงแล้วเพื่อนๆสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะที่เวมาขอบคุณนะคะไม่มีเพลงเลยไม่มันเนาะต้องมีเพลงแต่ว่า ไม่อยากเปิดอะเปิดแล้วโดนอะเปิดมาลำใสดีไหมขอบคุณนะคะหนึ่งดวงตาที่ชมอยู่คะ่ะขอบคุณหลายๆที่เวมากับบ้านแดงนะขอบคุณนะคะที่เป็นกำลังใจให้สาวทิรี่แล้วจ้ะออกกำลังกายเบาๆเพื่อนๆจ้ะ เบาเบาชโมงกว่าละสิบโมงง้อแล่นนะจ๊ะตอนนี้สีเทียงเราแม่ปัดข่อยวอมอับชโมงหนึ่งข่อยมาต่อยอันนี้ชโมงหนึ่งปัดทุกคือคักเทเนาอ พราะมันได้ออกแล้วมันก็มะมันก็มวลนี่เป็นของจา๋าร่างกายเข้าด้แบบยืดเส้นลื้อสายเนาะค้างเอิ้อยืดเส้นลื้อสายบันบอนเคลื่อนเส้นสายมันบอกขี้เกียจนะเพื่อนๆเฮ้ยสะอาดาสะอาดเตะโอเคสิบอีกสิบนาะทีลงนะจนะเนาะ

จะเพื่อนๆตน้นแรกว่าจะสิบนาทีแฟนก็จะประชุมต่อแล้วเพื่อนๆจะเขาทำงานที่บ้านนะขอบคุณที่รับชมค่ะฝากกดไลค์แชร์ด้วยนะคะบาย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 ค่ะฮัลโหลฮัลโหลเลยอ่ะ การรับชมค่ะ